รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสาไห้ ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 2,335,855 บาท ใช้ไป 2,204,550 บาท คิดเป็นร้อยละ 94.38 ผลการดำเนินงานตามนโยบาย การจัดการศึกษาเพื่อสร้างความปลอดภัย จัดทำหลักสูตร แนวทางการจัดการศึกษาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงทางสังคม จัดกิจกรรมสร้างความตระหนักในการสร้างความปลอดภัยให้กับนักศึกษาและประชาชนจำนวน 120 คน การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน จำนวน 38 คน โครงการสำรวจผู้อยู่นอกระบบการศึกษา อายุ 15-60 ปี จำนวน 51 คน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 14,400 บาท ใช้ไป 14,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 กลุ่มเป้าหมาย 60 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 60 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีการจัดกิจกรรมอบรมให้กับประชาชนจำนวน 1 หลักสูตร การจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 รวมทั้งสิ้น 885 คน จำนวนผู้เข้าสอบสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ เอ็นเน็ต ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบจำนวน 131 คน เข้าสอบจำนวน 113 คน คิดเป็นร้อยละ 86.26 การจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง การจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะชีวิต ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 17,825 บาท ใช้ไป 17,825 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 155 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 181 คน การจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 42,800 บาท ใช้ไป 42,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 107 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 131 คน การจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 14,800 บาท ใช้ไป 14,800 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 37 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 60 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 175,500 บาท ใช้ไป 175,500 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวน 24 หลักสูตร เป้าหมายรวมทั้งสิ้น 294 คน ผู้จบหรือผู้ผ่านหลักสูตรจำนวน 342 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 119,700 บาท ใช้ไป 119,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวน 7 หลักสูตร โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 138 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 143 คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 9,900 บาท ใช้ไป 9,900 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 จำนวน 1 หลักสูตร โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 10 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 11 คน การจัดการศึกษาตลอดชีวิต บริการในห้องสมุดประชาชน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 2,000 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 3,774 คน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ บริการสืบค้นข้อมูลต่างๆ จัดกิจกรรมในวันสำคัญ จัดโครงการขยายและนำสื่อสู่กศน.ตำบลอย่างมีคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบาย โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 1,200 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 1,314 คน โดยจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสี การทำแผ่นพับภาพในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 1,200 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 1,292 คน โดยจัดกิจกรรมหมุนเวียนสื่อตามตลาดและแหล่งชุมชนจำนวน 12 ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 1,200 คน ดำเนินการจัดกิจกรรมได้ทั้งสิ้น 1,476 คน โดยจัดกิจกรรมกระเป๋าหนังสือสู่ชุมชน หาบหนังสือ นั่งที่ไหนอ่านที่นั่น จัดบอร์ดในวันสำคัญต่างๆ รายงานผลการปฏิบัติที่ดี ชื่อโครงการ การบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษาและชุมชน ของสกร.ระดับอำเภอเสาไห้ โดยมีการออกแบบขั้นตอนการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษาและชุมชน ซึ่งมีขั้นตอนการทำงาน โดยการฝึกปฏิบัติ 3 ป. ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม เพื่อให้บุคลากร นักศึกษา และประชาชน มีความเข้าใจเกี่ยวกับการเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ เจตคติที่ดี และการสร้างเสริมประสบการณ์ เพื่อให้เกิดทักษะในการป้องกันภัย สามารถแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาได้ ในปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสาไห้ ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต มุ่งขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ บริหารงานภายใต้เสาไห้โมเดล ในหลักการจัดการศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง และการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ ก้าวใหม่แบบมีคุณภาพ ขับเคลื่อนกิจกรรมที่สนองต่อยุทธศาสตร์และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดหลักสูตรการเรียนรู้ จัดกิจกรรมในพื้นที่ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เน้นส่งเสริมการมีงานทำ และมีทักษะชีวิตที่ดีเหมาะสมกับช่วงวัย ยกระดับมาตรฐาน สร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่าย สร้างความพร้อมในการจัดการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับประชาชนในพื้นที่อำเภอเสาไห้อย่างมีประสิทธิภาพ